น้ำท่วมภาคใต้เลิกโทษฟ้าฝนเพราะนี่คือความล้มเหลวเชิงโครงสร้างที่ต้องแบกรับซ้ำซาก ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภูสันเย็นเผยแพร่บทความเรื่องน้ำท่วมภาคใต้เลิกโทษฟ้าฝนเพราะนี่คือความล้มเหลวเชิงโครงสร้างที่ต้องแบกรับพอมรสุมเข้าพฤศจิกาธันวามาถึงคนใต้ก็รู้ชะตากรรมภาพเดิมๆฉายซ้ำเหมือนหนังม้วนเก่า นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลานราธิวาสจมอยู่ใต้มวลน้ำมหาศาลข้าราชการรีบลงพื้นที่แจกถุงยังชีพนักการเมืองลุยน้ำโชว์ตัวถ่ายรูปแถลงข่าวว่าเราจะเร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดพอฝนหยุดน้ำลดถนนแห้งทุกอย่างก็จบ รอให้ปีหน้าวนกลับมาเจอกันใหม่ คำถามที่คนใต้และคนไทยทั้งประเทศควรตะโกนถามดังๆก็คือเราจะต้องอยู่กันแบบนี้ไปจนตายหรือ น้ำท่วมภาคใต้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่แค่เพราะฝนตกหนักผิดปกติและไม่ใช่แค่เรื่องของเวรกรรมแต่มันคือใบเสร็จที่ฟ้องความล้มเหลวของการพัฒนาประเทศ ความมักง่ายของการวางผังเมือง และระบบราชการที่ต่างคนต่างทำจนเละเทะ บทความนี้จะพาคุณไปถอดรหัสว่าทำไมน้ำท่วมภาคใต้ถึงแก้ไม่หายและทำไมการแจกถุงยังชีพถึงไม่ใช่คำตอบของปัญหานี้อีกต่อไป ข้อหนึ่งครับเมื่อเราสร้างเมืองขวางทางเดินของยักษ์ซึ่งหมายถึงธรรมชาติก่อนจะโทษใครเราต้องยอมรับความจริงทางภูมิศาสตร์ก่อนว่าภาคใต้ของเรานั้น ธรรมชาติออกแบบมาให้เป็นทางน้ำผ่าน ลองจินตนาการภาพตามตามนะครับ ด้ามขวานด้านขวาคืออ่าวไทยด้านซ้ายคืออันดามันตรงกลางคือเทือกเขา พอหน้ามรสุมลมตะวันออกเฉียงเหนือหอบน้ำฝนมาปะทะเขาน้ำก็ต้องไหลลงต่ำ เพื่อออกทะเลโดยมีพื้นที่ทุ่งราบและพรุคอยรับน้ำเป็นแก้มลิงธรรมชาติในอดีตน้ำมาตามฤดูกาลหลากทุ่งแล้วก็ลงทะเลวิถีคนใต้ก็คือบ้านยกใต้ถุนสูงเราอยู่กับน้ำได้น้ำมาเราพายเรือน้ำลดเราทำนา แต่ปัจจุบันเราพยายามฝืนธรรมชาติเราถมที่ลุ่มต่ำสร้างหมู่บ้านจัดสรร สร้างนิคมอุตสาหกรรมและปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างยางและปาล์มทับลงไปในพื้นที่ที่เคยเป็นทางระบายน้ำผลที่ได้คืออะไร น้ำไม่มีที่ไป จากที่เคยไหลลงทุ่งตอนนี้ไหลเข้าบ้านจัดสรร น้ำไหลแรงขึ้นเพราะไม่มีป่าไม้คอยซับน้ำพื้นที่กลายเป็นคอนกรีต น้ำจึงพุ่งเข้าเมืองเหมือนเขื่อนแตกขณะที่น้ำขังนานเพราะทางออกสู่ทะเลถูกปิดกั้นด้วยสิ่งปลูกสร้างนี่ไม่ใช่ภัยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันคือภัยจากการพัฒนาที่ไร้ทิศทางที่มนุษย์สร้างขึ้นเองกับมือถนนกั้นน้ำคลองตื้นตันผลงานชิ้นเอกของระบบต่างคนต่างทำเคยสังเกตไหมถนนบางเส้นที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆกลับกลายเป็นเขื่อนกั้นน้ำชั้นดีคือปัญหาคลาสสิกของระบบราชการไทยที่ทำงานแบบแยกส่วนที่ไร้การบูรณาการอย่างสิ้นเชิง กรมทางหลวงมีหน้าที่สร้างถนนให้รถวิ่งสะดวก ก็ถมถนนให้สูงขึ้นไว้ และมักลืมไปว่าถนนนั้นขวางทางน้ำเดิม หรือวางท่อระบายน้ำไว้เล็กนิดเดียว กรมชลประทานดูแลเขื่อนดูแลคลองส่งน้ำพยายามจัดการน้ำตามหน้าที่ ท้องถิ่นหมายถึงเทศบาลและอบต.ดูแลท่อระบายน้ำหน้าบ้านเรา ซึ่งระบายน้ำลงคลองสาธารณะ กรมป่าไม้กรมอุทยานดูแลต้นไม้ต้นน้ำบนเขาปัญหาคือสี่หน่วยงานนี้คุยกันน้อยมากบางครั้งกรมทางหลวงสร้างถนนขวางทางระบายน้ำของกรมชลบางครั้งท้องถิ่นถมที่สร้างสวนสาธารณะทับแก้มลิงธรรมชาติบางครั้งต้นน้ำถูกบุกรุกแต่ปลายน้ำไม่รู้เรื่องเมื่อเกิดน้ำท่วมต่างคนก็ต่างโยนกลองท่อตันเป็นเรื่องของเทศบาลน้ำล้นตลิ่งเป็นเรื่องของกรมชล ถนนขวางน้ำเป็นเรื่องของกรมทางหลวงสุดท้ายประชาชนคือผู้รับกรรมที่ต้องวิทน้ำออกจากบ้านในขณะที่หน่วยงานรัฐทำได้แค่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก อาวุธยุคสงครามโลกเอามาสู้กับภัยพิบัติยุคดิจิทัล เรากำลังเผชิญหน้ากับภาวะโลกร้อนที่ทำให้รูปแบบฝนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฝนตกหนักขึ้นปริมาณฝนที่เคยตกทั้งเดือนอาจจะถล่มลงมาภายในสามวันขณะที่น้ำทะเลหนุนสูงทำให้น้ำจากแม่น้ำระบายออกทะเลได้ยากขึ้น แต่หันมาดูอาวุธที่เราใช้สู้กับน้ำท่วมเรายังใช้ท่อระบายน้ำขนาดเท่าเดิมที่วางแผนไว้เมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อน เรายังใช้ระบบเปิดปิดประตูน้ำ ที่ต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางเรายังใช้การพยากรณ์อากาศแบบกว้างๆไม่เจาะจงลงพื้นที่ พูดง่ายๆก็คือเรากำลังใช้โครงสร้างพื้นฐานยุคเก่ายุคโบราณมารับมือกับภัยพิบัติยุคใหม่ มันจึงไม่ต่างอะไรกับการเอาดาบไปสู้กับปืนกล ผลลัพธ์จึงจบลงที่ความพ่ายแพ้ทุกครั้ง ทางออกเลิกแก้ผ้าเอาหน้ารอด แล้วผ่าตัดโครงสร้างทันที การแก้ปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ถ้าจะทำให้จบจริง ต้องไม่ใช่แค่การของงบประมาณมาขุดลอกคูคลองทุกปีหรือแจกถุงยังชีพตอนน้ำท่วมมิดหัวแล้ว แต่ต้องเป็นการจัดการเชิงระบบ นี่คือข้อเสนอสี่ข้อที่รัฐบาลและคนในพื้นที่จะต้องกล้าทำข้อหนึ่งคืนที่ให้น้ำอยู่ต้องยอมรับความจริงว่าเราเอาชนะน้ำไม่ได้ต้องเลิกถมที่มั่วซั่วพื้นที่เนี่ยเป็นทางน้ำหลากตามธรรมชาติต้องประกาศห้ามก่อสร้างขวางทางน้ำเด็ดขาดต้องมีพื้นที่แก้มลิงแห่งใหม่เพื่อพักน้ำก่อนปล่อยลงทะเล การขยายเมืองต้องดูทิศทางน้ำไม่ใช่ดูแค่ราคาที่ดินข้อสองผังเมืองต้องศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่กระดาษเปื้อนหมึก กฎหมายผังเมืองต้องบังคับใช้จริงจังห้ามเปลี่ยนสีผังตามใจชอบ ตามใจนายทุนพื้นที่สีเขียวเกษตรรับน้ำต้องรักษาไว้ไม่ใช่ปล่อยให้หมู่บ้านจัดสรรผุดขึ้นกลางทุ่งรับน้ำและมาเรียกร้องให้รัฐระบายน้ำให้ ข้อสามตั้งศูนย์บัญชาการ Single Command ที่มีอำนาจจริง เลิกทีเถอะ ระบบที่กรมชลจะเปิดประตูน้ำต้องรอหนังสือราชการหรือท้องถิ่นจะขุดลอกคลองต้องรออนุญาตข้ามปี ภาคใต้ต้องการองค์กรบริหารจัดการลุ่มน้ำที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ สั่งการได้ทั้งกรมชล กรมทางหลวง และท้องถิ่นในเวลาวิกฤต และต้องเป็นการตัดสินใจบนฐานข้อมูลเดียวกัน หรือ Big Data ไม่ใช่ต่างคนต่างถือข้อมูลคนละชุด ข้อ สี่ เทคโนโลยีต้องพัฒนาให้ทันสมัยในยุคนี้ เราต้องมีระบบเตือนภัยที่แม่นยำระดับหมู่บ้าน ต้องมีเรดาร์ตรวจจับกลุ่มฝนที่แจ้งเตือนล่วงหน้าได้จริง และมีระบบจำลองสถานการณ์ว่าถ้าน้ำมาเท่านี้พื้นที่ไหนจะท่วมบ้างเพื่อให้ประชาชนให้ชาวบ้านเตรียมตัวทัน ไม่ใช่รอให้น้ำเข้าห้องนอนแล้วค่อยประกาศเตือน อย่ายอมจำนนต่อคำว่าภัยธรรมชาติ พี่น้องชาวใต้ครับ การที่น้ำท่วมบ้านเราทุกปีมันไม่ใช่เรื่องปกติ การที่เราต้องขนของหนีน้ำทุกปลายปีมันไม่ใช่ประเพณี มันคือสัญญาณเตือนว่าการพัฒนาประเทศที่ผ่านมานั้นล้มเหลว เรามุ่งแต่ตัวเลข จี ดี พี มุ่งแต่สร้างสิ่งปลูกสร้าง จนลืมเคารพกฎของธรรมชาติ และลืมสร้างระบบบริหารจัดการที่ยั่งยืน ถ้ารัฐบาลยังแก้ปัญหาแบบเดิมๆ คือรอให้น้ำท่วมแล้วของงบเยียวยาปีหน้า และปีต่อๆไป เราก็จะต้องมานั่งดูข่าวเรื่องเดิมๆ ความสูญเสียเดิมๆกันอีก ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลิกมองน้ำท่วมเป็นแค่เวรกรรม แต่ต้องมองให้เห็นว่านี่คือปัญหาระดับโครงสร้างที่ต้องการผ่าตัดใหญ่ ไม่ใช่แค่การแปะพลาสเตอร์ยา เพราะคนใต้ต้องการอนาคตที่ปลอดภัย ไม่ใช่แค่ถุงยังชีพเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรก็เชิญนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ข่าวดังครับ